ทุกคนเขาแอบมาเบิ่งเห็ดเด้อ เสียดายแท้มันมันบานแหมมันออกแต่เมื่อวานเนี่ย เบิ่งดูค่ะนู่นน่ะเพีย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันต่ออีกจักหน่อยนึงอันนี้ยุ่มแรก ทุกคนเบิ่ง โอ้ยมันบานเบิด เราบ่ได้เอากระตามา บ่ได้เอากระตามาเราไม่ได้กระตะกระตามาเราเอาห่อ ผ้ากันฝนไปแล้วกัน เสียดายบานเบิดอะ มันออกแต่เมื่อวานนี่ แต่เช้าเด้อมื้อนี้ เจ็ดโมง ได้เก็บแล้วนะคะ เห็ดปวก นี่อีกยุ่มหนึ่ง เดี๋ยวจะมุดป่าไปก่อน ดังปืดปืดปืดเลยทุกคน เฮ้ยเกือบเน่าเบิด เกือบเน่าเบิด ตายแล้วออกแต่เมื่อวานเนี่ย อืมจังใดเฮ็ดจังใด จังใด โอ้ยหักเบิดตายแล้ว อุ้ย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  โอ้ยเก็บกันเด้อทุกคน ฝนก็จะตกยุงก็หลาย เห็ดก็บานเบิดค่ะ เกือบเท่า เฮามาคนเดียวเราต้องค่อยๆเว้า นี่เด้อทุกคน โอ้ยตายแล้ว ได้ ได้เพิ่มมาอีกสี่ห้าดอกทุกคน ไฟไหม้ป่า เห็ดบ่ออกเลยอ่ะ เสียดายคัก หม้องนี้ปกติออกหลายมาก เห็ดไฟไหม้ป่า เดี๋ยวซ้ำนี้กระตาบ่เอามา ห่อไปเลย